เคยไหมครับที่รู้สึกเหมือนติดอยู่ในความรู้สึกเดิมๆจนอยากหาทางออกอยาก move on หนังสือที่เราจะพูดถึงวันนี้อาจช่วยเปิดมุมมองให้คุณเห็นถึงการก้าวข้ามผ่านในแบบที่แตกต่างกันออกไปคำว่า move on ที่มีการตีความที่น่าสนใจไม่ใช่แค่เฉพาะกับเรื่องราวของความรักในแบบคนหนุ่มสาวแต่ยังมีเรื่องของความสัมพันธ์ขัดแย้งพ่อแม่กับลูกเรื่องของปัญหาในที่ทำงานต่างๆล้วนเป็นตัวอย่างของอุปสรรคหรือว่าปมปัญหาที่เราจะต้องก้าวผ่าน Move On เนี่ยจึงเป็นหนังสือรวมเรื่องสั้นจาก 22 นักเขียนที่มีความน่าสนใจแต่ละคนต่างมีมุมมองและก็วิธีการเขียนที่มีเอกลักษณ์มากๆครับ หนังสือเล่มนี้เหมือนเป็นบันทึกการเดินทางของ 22 เรื่องสั้นจากนักเขียนทั้งหมด 22 คนแต่ละเรื่องสั้นเนี่ยเล่าเรื่องราวของคนที่ต้องเจอกับปัญหาครับอุปสรรคหรือว่าความเจ็บปวดในบริบทที่แตกต่างกันออกไป บางคนเนี่ยเจอกับความรักที่ไม่สมหวังบางคนเจอกับความล้มเหลวในชีวิต และบางคนเจอกับความรู้สึกที่ยากจะก้าวผ่านไปได้ครับแต่ทุกเรื่องสั้นเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการเล่าถึงการ move on ผ่านสไตล์การเล่าเรื่องของนักเขียนทั้ง 22 คนครับ ซึ่งพอถามว่าจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับความหลากหลายของเนื้อหาและก็รูปแบบของเรื่องสั้นนักเขียนทั้ง 22 คนทำให้เราได้เห็นแนวทางการเขียนและก็แนวทางการตีความคำว่า move on ที่แตกต่างกันออกไปครับทำให้เรานั้นได้อ่านสนุกอ่านได้ไม่รู้สึกเบื่อตามลุ้นว่านักเขียนคนต่อไปเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกทึ่งได้ขนาดไหนซึ่งนับว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมีกลิ่นอายที่เฉพาะของนักเขียนแต่ละคนทำให้เราที่เป็นคนอ่านเนี่ยถ้าเป็นหนังสือเล่มแยกเนี่ยก็อยากตามหามาอ่านในอนาคตครับอีกทั้งเนี่ยผมเคยคิดเรื่องนี้เหมือนกันครับว่าในท้องตลาดเนี่ยเรารู้สึกว่าหาอ่านหนังสือแนวนี้ยากเหมือนกันครับคืออ่านหนังสือแนวคนเทเนี่ยจะไม่รู้สึกเจ็บครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็มีบางส่วนที่ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ครับและเล่มนี้เนี่ยก็ได้สื่อสารถึงการจากลาในบางเรื่องได้อย่างซาบซึ้งสำหรับคนที่อ่านครับ ส่วนเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยด้วยราคาหนังสือ380 บาทเนี่ยแต่ด้วยคุณภาพจำนวนหน้าจำนวนเนื้อเรื่องผมคิดว่าเป็นหนังสือรวมเรื่องสั้นที่คุ้มค่านะครับเพราะเราเนี่ยจะได้อรรถรสที่แตกต่างกันของนักเขียนแต่ละคนครับซึ่งพอเรามองในจุดนี้เนี่ย ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้ยังมีความคุ้มค่าที่จะซื้อหามาลองอ่านกันดูครับ ส่วนถามว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับใครครับเหมาะกับคนที่รู้สึกว่ากำลังติดขัดหรือว่ากำลังเจอกับอุปสรรคในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความรักชีวิตส่วนตัว ผมคิดว่าการอ่านเรื่องราวจากมุมมองต่างๆใน Move On กว่าจะข้ามผ่านเนี่ยจะช่วยเปิดทางให้เราได้เห็นหลากหลายวิธีในการก้าวผ่านความเจ็บปวดความเสียใจความยากลำบากและอาจทำให้เรารู้สึกว่าปัญหาของเรานั้นมีทางออกและหาแนวทางการแก้ปัญหาและอาจรู้สึกว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ รวมถึงเหมาะกับใครที่ต้องการพลังใจและแรงบันดาลใจในการ move on รวมถึงเหมาะกับคนที่ต้องการเปลี่ยนบรรยากาศครับจากการอ่านเรื่องราวเรื่องยาวแล้วรู้สึกว่าตามเรื่องไม่ได้ตลอดอ่านไม่จบเล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มรวมเรื่องสั้นเหนื่อยก็หยุดอ่านไม่ต่อเนื่องกันซึ่งจะทำให้เราเนี่ยอ่านได้เรื่อยๆและเมียดละไมไปแต่ละเนื้อเรื่องได้แบบไม่กดดันว่าจะลืมเนื้อหาช่วงแรกๆไปครับ ต้องยอมรับครับว่าการที่จะต้องเลือกเรื่องที่ผมชอบเนี่ยมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นการเลือกที่ยากมากๆมีหลายเรื่องที่ผ่านไปหลายวันผมก็ยังคิดถึงเรื่องสั้นเรื่องนี้อยู่ครับเนื้อเรื่องมีความคลาสสิกอยู่ในตัวถ้าจะให้ผมเลือก2เรื่องที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยผมขอเลือกเรื่องลูกโป่งของคุณรักตัวเองแล้วก็เรื่อง Mercury 22 ของคุณเจนธนพรครับเป็นการเลือกที่ยากเพราะแต่ละเรื่องเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆผมคงไม่ขอสปอยทั้งหมดเพื่อให้ผู้อ่านที่สนใจเนี่ยเผื่อได้มีประสบการณ์การอ่านด้วยตนเองนะครับแต่ผมจะเล่าเป็นความรู้สึกแทนว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องแรกเนี่ยผมชอบความคลาสสิกในการเปรียบเปรยเรื่องลูกโป่งกับความเก็บกด ซึ่งไอเดียนี้เนี่ยได้สอดแทรกในแต่ละเรื่องรวมถึงการที่มีแม่ที่ไม่ปกป้องในเวลาที่เราต้องเจอเรื่องแย่ๆเนี่ยเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกที่ส่งผลกับตัวละครหลักได้ดีมากๆส่วนอีกเรื่องนึงครับคือเรื่อง Mercury 22 ผมชอบแนวทางของเนื้อเรื่องของคู่รักที่เป็นการเปรียบเทียบที่คู่รักเนี่ยมีอุดมการณ์ที่ต่างกันต้องการเลือกอยู่คนละสถานที่กัน ก็เหมือนบางคู่ที่อุดมการณ์แตกต่างกันอยากทำงานต่างสถานที่กันจึงเลือกอยู่คนละจังหวัด ผมคิดว่าการสะท้อนความจริงบางอย่างแล้วก็การเปรียบเปรยบางส่วนเนี่ยทำให้เราได้เห็นตัวอย่างบางส่วนที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้ให้มุมมองที่ลึกซึ้งในเรื่องของการปล่อยวางแล้วก็การเติบโตครับผ่านบริบทตัวละครที่แตกต่างกันเราได้เห็นตัวละครได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่หลากหลายทั้งความรู้สึกเสียใจเศร้าเจ็บปวดน้อยใจแล้วก็มีความสุขทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเจออยู่นั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ใครคนเดียวจะต้องเผชิญครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะรู้สึกแบบนั้นได้การได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นๆผ่านเรื่องสั้นเหล่านี้ทำให้เราได้มีมุมมองใหม่ๆมีความหวังแล้วก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปได้ เหมือนสิ่งที่หนังสือเล่มนี้ต้องการสื่อสารเรื่อง move on ก้าวผ่านโดยบางเรื่องเพื่อพบกับสิ่งที่ดีๆและมีความสุขในอนาคตครับ สำหรับใครที่สนใจ Move On กว่าจะข้ามผ่านหนังสือเล่มนี้มีจำนวนหน้าทั้งสิ้น328หน้าราคาอยู่ที่380 บาทครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปหรือว่าสั่งซื้อตามออนไลน์ได้เลยครับ และนี่คือการรีวิวทั้งหมดของหนังสือ Move On กว่าจะข้ามผ่านของเราในวันนี้ครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจและทำให้คุณได้ไอเดียในการ move on ไปข้างหน้าได้อย่างมีความหวัง ใครฟังคลิปนี้จบมีความเห็นกับการรีวิวนี้หรือว่าหนังสือเล่มนี้อย่างไรกันบ้างเนี่ยพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับใครชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่อง DearBook หนังสือที่รักของผมครับขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ